ครับสวัสดีครับอยู่กับเอ่อสวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับเกษตรผสมผสานคือเก่าครับ มื้อนี้สิเอาสาระ ความรู้เกี่ยวกับ เอ่อข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดที่เคยเฮ็ดแล้ว ก็บ่เป็นหยังผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดอาจสิตัดสินใจมาใส่ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนะครับเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้ครับที่ผมตัดสินใจมาใส่ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยก็คือว่า อ่า ผลดีของเขาก็คือเขาบ่ล่มนะครับล้มมาประมาณใดเขาก็บ่ล่ม เขาสิสูงประมาณนี้ครับเขาเอิ้นข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยถ้าเป็นข้าวเหนียวพันธุ์สูงนะครับคอคอหกตะกอนของพี่ บ้านเฮาเพิ่นสิสูงประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นห่วงบ่ครับ ที่นี่มันเป็นหยังจังมีสองสองแบบแบบนี้ ปีแรกผมใส่เฉพาะพันธุ์เตี้ยอย่างเดียวครับ เตี้ยอย่างเดียวก็ได้เขาหลายนะครับ ผลดีก็คือเขาเอ่อเป็นหยังต้องใส่เขาพันธุ์เตี้ยหนึ่งที่ผมหันมาใส่ก็คือเขาบ่ล่ม สอง เม็ดจับทีนะครับรวงใหญ่ ได้หลายนะครับ ต่างกันเลยครับกับเฮ็ดข้าวเหนียวสูงปกตินะครับ ปีก่อนที่ผมใส่เนี่ยเป็นข้าวเหนียวสูงปกติ แต่ว่าปีนี้กับปีที่แล้วเออปีก่อนๆพุ่นผมใส่ครับ แต่ปีที่แล้วเนี่ยผมมาใส่ข้าวพันเตี้ยนี่คือห่างกันหลายหลายถุงปุ๋ยแล้วครับหลายสอบเลยครับ สำหรับนาซีหาไรครับที่ผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้ ทีนี้ปีนี้ ผมมาใส่ข้าวเหนียวพันเตี้ยสองชั้นครับมันเขาที่มีสูงนะครับ มีสูงสลับกันครับ เขาที่ถอกออกมาสลับกันซุ้มเตี้ยซุ้มสูงเขาสิพยุงกันบ่ให้ล่มครับ อันนี้คือผลดีของเขานะครับ แล้วก็สิได้หลายกว่าเก่า เพิ่นว่า มันเฮ็ดนาซ้ำเก่าแต่ว่าได้ข้าวหลายกว่าเก่าผมก็เลยลองปีนี้ครับเป็นข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยสองชั้นครับพี่น้องอ่าอยาก ให้พี่น้องคนที่ใดคนใดที่บ่ทันได้เฮ็ด ลองใส่ลองเบิ่งนะครับ อ่าเอาพันธุ์มาจากไสเพิ่นว่า เฮาก็ต้องหาเอาล่ะครับ พันธุ์ก็ เอาสืบทอดกันไปผู้ใดบ่มีก็มาติดต่อเอาได้ครับ จากผมสวนป้อมสุวรรณบ้านสวนมีนะครับ เฮามีไว้ให้นะครับ แต่ว่าของผมเป็นสองชั้นนะครับ ที่นี่ ถ้าผู้ใดบ่มีนั่นก็ต้องไปหาข้าวเหนียวเตี้ยมานะครับ แล้วก็เอาข้าวกอคอหกนี่มาผสมกันครับ ในสูตรสามต่อหนึ่งส่วนนะครับ ข้าวเหนียว เอ่อกอคอหกหนึ่งส่วน ข้าวเหนียวเตี้ยสามส่วนประมาณนี้ครับเอามาผสมกันแล้วเฮาก็มาหว่าน เขาก็สิเห็นแบบนี้ครับ สูงต่ำ สลับกันนะครับ อันนี้ก็สิเพิ่มความหอมให้ให้ข้าวเหนียวเฮาครับเพราะว่าข้าวกอคอหกนี่หอมอยู่แล้วครับ ผู้ใดได้กินก็ติดใจนะครับ เป็นเป็นข้าวเหนียวพื้น บ้านเฮาเฮ็ดมาแตะโดนแล้วครับข้าวเหนียวกอคอหกนะครับฝากพี่ฝากน้องลองเบิ่งเด้อครับ เด้อ อ่าเพื่อตัดสินใจได้มาใส่ข้าวเหนียวเตี้ยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ